Hello Good morning วันนี้เราอยู่ในเกมอะไรคะ
Hello. ไม่ค่ะ
EP ที่เท่าไหร่ลูก หนูดูอะไรอ่ะ
3
หนูกำลังดูอะไรอยู่คะ ชื่ออะไรหนูอ่ะ
นั่นจ้ะ
ณดา อายุเท่าไหร่คะ
4 ขวบกว่า
ไหนยักหน้าสิ ยักหน้าโชว์ป๊าสิ <laughs> โอเค วันนี้เราไปผจญภัยกันดีกว่า คลิปที่แล้วป๊าป๊าลงไปเจอ Lush Cave ในเหมืองที่ป๊าป๊าลงไป วันนี้ลูกอยากไปผจญภัยไหมคะ
ป๊า อยากไปสำรวจมาก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลงไปเตรียมตัวกันก่อนเอ้ย
<laughs>
เตรียมดาบลงไปให้ดีนะป๊าป๊าจะให้ลูกเป็นคนนำเลยนะคะ
ไม่ได้
คราวก่อนป๊าป๊าลงไปเก็บ copper มาได้อะค่ะ มันเป็น แร่ทองแดงอะค่ะป๊าป๊าไม่รู้ว่ามัน craft อะไรได้บ้าง
มันไม่ใช่ทอง
ไม่ใช่ทองลูก มันคือ copper แปลว่าทองแดง แต่ป๊าป๊าดูก่อนว่ามันจะ craft อะไรได้บ้าง แล้วทำไม อุ้ยณดา มีพ่อค้าทำลามะหลุดอีกแล้วค่ะ
เอาไปเลี้ยงกันไหม
ป๊าป๊ามีเชือกป๊าป๊ามีเชือก
เราเอาไปเลี้ยงกันไหม
ค่ะ เดี๋ยวเราป๊าป๊าไปจับก่อน นี่ไงป๊าป๊าเจอแล้วป๊าป๊ามีเชือกอยู่ในนี้ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้วเชือกมาแล้วค่ะ
ป๊าป๊า ดู ป๊าป๊ามาอยู่ตรงนู้นมาอยู่ตรงนู้น
ไหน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 
นี่นี่นี่
โอเค หนูอยากจับมันไหมคะ
อยาก
หนูเอาเชือกไปป๊าป๊าให้ลูกเป็นคนจับ นี่ค่ะป๊าโยนให้ หนูไปจับมันมาเข้ากรงแล้วนะ
มันจะขาด
อ่ะ พามันมาเลยค่ะ เอาไปอยู่ด้วยกัน หรือว่าพ่อค้าเขาจะรู้แล้วว่าลามาที่จับมามันคือของเขา แล้วเราก็ขังไว้ในกรงบ้านเรา แสดงความเสียใจด้วยนะคะพ่อค้า เพราะว่าตอนนี้ลามาเป็นของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะไล่วัวไปทางนู้น
มันแอบเมาอยู่หลังต้นไม้อะจริง
อุ้ย ลามาหลุดไป ณดารีบๆตัวนั้นเข้ามาจับมาเก็บก่อนเร็วรีบเอาเข้ามาเก็บก่อนเร็ว
ป๊าป๊า
วัวจะออกแล้วเร็ว หนูลากเข้ามาก่อนตัวหนึ่งเร็วเข้า
มันลากไม่ได้ ป๊าป๊า
หนูลากเข้ามาก่อนตัวหนึ่ง
มันลากได้แค่ตัวเดียว
โอเค หนูก็ลากเข้ามาก่อนสิ เดินเข้ามาในกรง โอเค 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 นี่มันตามกันเข้ามาแล้วปุ๊บป๊าป๊าปิดกรงเรียบร้อยค่ะ ทีนี้แกะเชือกได้
หนูหิวข้าวอ่ะหนู ไม่มีแรงอ่ะ
ข้าวเหรอ ทางนี้ค่ะ หิวข้าวเหรอคะอันนี้ไป
นี่ หนูหิวข้าว
อ่ะ เอาไป2ชิ้น
ขอบคุณ
เนื้อแกะฝีมือป๊าป๊าอร่อยไหมคะ
อร่อย
โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าไปเตรียมตัวที่จะไปลงเหมืองไปเที่ยว Lush Cave กัน ซอมบี้มาแล้วนะ หยิบดาบเร็วเข้า เอ้ย มันโดนไฟไหม้ มันโดนไฟไหม้แล้ว เพราะว่ามันออกมาตอนกลางวัน แล้วได้จัดการ <laughs> อย่าให้โดนตีนะป๊าป๊าจะยืนดูเฉยๆป๊าป๊าจะไม่ช่วยแล้วนะ
หนูเก่งไหมถ้าหนูตีทีเดียวตาย
เก่งค่ะ อ่ะป๊าป๊าไปเตรียมตัวก่อน
หนูตีทีเดียวตายเลยหนูเก่งขนาดนี้
ณดาป๊าป๊าลืมไปว่าคราวก่อนน่ะป๊าป๊าเก็บเหล็กมาด้วยป๊าป๊าหลอมเหล็กก่อนแล้วกัน
หนูกระโดดบนเตียงหนูกระโดดบนเตียงสนุกมากเลยเตียงไม่พังเลย
นี่ณดาป๊าป๊าบอกแล้วไม่ให้กระโดดมาที่นอนไงลูก เดี๋ยวที่นอนมันพังนะคะ
<laughs> ติด
ณดาตอนนี้ป๊าป๊ามีเหล็กสามารถนี่สิ่งสำคัญคือ bucket ค่ะ เอาไว้ตักน้ำเราสามารถทำน้ำแบบไม่มีวันหมดได้ใน bucket นะคะป๊าป๊าครับ bucket หนึ่งอัน
ป๊าป๊าคะ ป๊าป๊ากดให้แบบตีกันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ อีกอันนึงเอา อันนี้เป็นเอา
ทำไมอ่ะกดแบบตีกันได้ไหมนะหนูอยากได้แบบนั้นนะทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ อีกอันนึงเอากรรไกรตัดขนแกะไหมคะ หรือว่าจะเอาอีเตอร์ก่อนเอาอีเตอร์ก่อนละกันเพราะว่าเราต้องคงไปขุดแร่
ไม่หนูจะเอาแบบตีกันได้
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นาน่าบอกว่าจะครับอันนี้นะเป็นอีเตอร์เหล็กนะให้ลูกเป็นคนขุดนะคะ นาน่าขาแล้วเราสามารถเอา copper ไปทำอะไรได้บ้างอ่ะป๊าป๊าไม่เห็น copper จะ craft อะไรได้
ไม่รู้
โอเคนาน่าขาหนูเอาอีเตอร์เหล็กไปต่อไปป๊าป๊าจะให้หนูเป็นคนขุด
ใครจะไปลงเหมืองตอนกลางคืนคะ
อ้าวมืดแล้วเหรองั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยคืนนี้งั้นก็เข้านอนก่อนกันแล้วกัน
ใช่ โอเค
Good morning ค่ะเช้าวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววะลูกน่าจะวันที่8หรือวันที่9ป๊าป๊าก็ลืมนับวันไปแล้วอะไม่เป็นไรเนาะ
วันที่สอง
หนูหิวข้าวหรือเปล่าคะ
ไม่หิว
อิ่มแล้วใช่ไหมแต่ป๊าป๊าหิวนิดหน่อย
ยังไม่หิวเลยหนูยังไม่หิวเลย หนูเตรียมตัวพร้อมไว้อย่างนี้ที่จะไปลงเหมืองแล้วหนูไม่หิวเลย
โอเคแต่ว่าก่อนจะไปลงเหมืองขอป๊าป๊าครับอีเตอร์อีกสักอันหนึ่งเพราะว่าอีเตอร์ป๊าป๊ามัน
ไม่
จะแตก
จะพังเหรอ
ใช่
ตัวหนูยังไม่จะพังเลยหนูยังไม่ได้ใช้เลยสักนิดเดียว
แล้วดาป๊าป๊าเจอแกะ
ป๊าป๊าคะ
ขา
แมงมุมตัวเมื่อกี้มันมาอีกแล้วหนูวิ่งหนี
ป๊าป๊าเจอแกะป๊าป๊าขอเอาแกะเข้าบ้านก่อนนะ ข้าวสาลีล่อมัน มานี่เลยเจ้าแกะ
หนูตัดไม้ทั่ว
มานี่เลยจ้ะ มานี่เลยจ้ะ
หนูตัดไม้ทั่วเลย
มานี่เลยจ้ะเจ้าแกะน้อยมานี่เลยจ้ะ
หนูเจอแมงมุมมาหนูกลัว
จัดการมาเลยลูกอย่าไปกลัวหนูมีดาบ
ดาบหนูจะพังก่อนอะ ดาบหนูจะพังก่อนแล้วอะ
เหรอคะ
ดาบหนูเป็นสีแดงแล้วอะ
โอ้โหดาบออกมาก็ใกล้จะพังเหมือนกัน
หนูขอไปอยู่กับแกะกับวัวได้ไหม
โอเคแม่งมันอยู่ทางไหนบอกว่าจัดการเอง มาขึ้นมาเลยเจ้าแมงมุม
ป๊าป๊า เมื่อกี้ป๊าป๊าลืมเก็บเลเวลหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่อะไรน่าจะเก็บไปแล้ว
ตามแมงมุม
วันนี้วันที่7
7เหรอบอกว่าน่าจะเป็นวันที่9วันที่10 แล้วนะคะ
วันที่ 8
นาดาตอนนี้เราพร้อมแล้วลูกเราลงเหมืองกันไหม ไปลงเหมืองกันตามแบบมาเลย
เย่ เย่เย่ เย่เย่ เย่เย่
อ่ะป๊าป๊าจะให้หนูเป็นคนนำเดินลงไปได้เลยค่ะ
ไม่ กลัว
หนูถืออีเตอร์หินนะเดี๋ยวตรงไหนที่มีแร่ที่ลูกต้องการขุดลูกก็ขุดได้เลย
มันไม่มีแร่เลย
ป๊าป๊าจะเป็นคนปักไฟให้
แต่ว่า มันมีไฟอยู่แล้ว
ป๊าเอาก็ป๊าป๊าลงมาครั้งก่อนไงครับ ป๊าป๊าจะพาไปทางลง Lush Cave ค่ะอยู่ทางนี้ลูกนี่ไงนะด้านตรงเนี้ยน้ำตกตรงนี้ค่ะคือทางลงไป Lush Cave หนูต้องลงช่องนี้นะเพราะว่ามันจะตกลงไปบนน้ำพอดีลูกแล้วเราจะไม่เจ็บไปยัง
เราจะออกไปหายใจ รัดเคป รัดเคป เราใช้ชีวิตในรัดเคป
โอเค ลงมาถึงแล้วค่ะ
ป๊าป๊าคะหนูจะบอกอะไรที่ สมองดีที่สุด
อะไรคะ
ใช้ชีวิตในรัดเคปไหม
เฮ้ยเราจะสร้างบ้านอยู่ในนี้เลยเหรอ โอ้โหเราไม่ได้เอาเตียงอะไรลงมาเลยนะคะเอ๊ะทางนี้มันตันหรือเปล่าลูก โอ้ด้านบนมีน้ำหยดลงมาค่ะแต่ว่ามันมีเหล็กอะนะดาป๊าป๊าคิดว่าเราต้องการเหล็กอันนี้นะแต่ว่ามันจะมีน้ำหยดลงมาให้ป๊าป๊าถือบล็อกไว้ไหมถ้าน้ำทะลุออกมาป๊าป๊าก็จะเอาบล็อกหินอุดแทน
แต่หนูมีดินนะดิน
ไม่เป็นหนูเป็นคนขุดป๊าป๊าเป็นคนอุดบล็อกก็ได้
ได้เดี๋ยวหนูขุดให้
เอ้ยบอกว่าอุดจึ๊บโอเคทำงานเป็นทีมดีมากค่ะ
ว่า ทำงานเป็นทีม
ใช่หนูขุดบอกว่าอุดนี่เป็นไงเจ๋งไหม ฮึบนี่เป็นไงแจ๋วเลย เอาอีกค่ะ ฮึบ
สนุกมากเลยอ่ะ
โอเค
สนุกมาก เหลืออันเดียวแล้ว
ปึ๊บ โอเคป๊าป๊าอุดแล้ว
นะ
อ่ะทีนี้เราก็เก็บเหล็กเมื่อกี้น้ำพัดเหล็กไปไหนหมดหรือเปล่าอ๋อพัดเข้าตัวป๊าป๊าแล้วทองแดงตรงเนี้ยเอาไปด้วยไหม เอาไป
แถวนี้ มีแร่ที่หนูต้องการ
ค่ะ
ใช่
หมดยัง
มาแล้วหนูจะโยนให้ป๊าป๊านะฮะป๊าป๊า เอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไร
ป๊าป๊าก็เอาไปหลอมให้เป็นทองแดงแต่ตอนนี้ป๊าป๊ายังไม่รู้ว่าทองแดงมันทำอะไรได้บ้างนะคะ
เนี่ย หนูขุดมาให้มันเยอะมากเลย
โอเคอ่ะนาดาไปกันต่อเถอะ ทางนี้มันตันแล้วเราไปดูทางอื่นกันอุ๊ยนี่ไงนาดาที่ป๊าป๊าบอกว่าเราเจอแร่สีแดงที่มีค่าอันนี้มีค่าจริงๆนาดาเก็บได้เลยเดี๋ยวป๊าป๊าเตรียมอุด ปึ๊บ ป๊าอุดแล้ว
มันอยู่ที่ตัวหนู ว้าว
ฮึบโอเคป๊าป๊าอุดแล้วค่ะเก็บไว้นะ
ว้าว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 
อุ้ยนาดายังมีเหล็กอีกค่ะอุ้ยแต่ว่ามันมีดอกไม้อยู่หนูอย่าไปทำร้ายดอกไม้ตรงนี้นะให้มันอยู่สวยๆแบบนี้นะคะ นาดาอย่าทำร้ายนี้สิต้นไม้อะมันเดี๋ยวมันหายไปแล้วมันไม่มีแสงสว่างอย่าไปโดนพวก พืชที่ให้แสงสว่างกับดอกไม้นะคะให้มันอยู่สวยๆอย่างนั้นไว้นะคะ แต่ว่าเสียดายมันแบบว่าไม่เคยเจอลัชเคฟแบบเล่นจริงจังมาก่อนหมดแล้วเนาะไม่มีอะไรละไปลุยกันหนูเดินไปทางนู้นเลยค่ะที่มันยังไม่มีแสงไฟอ่ะแสดงว่าป๊าป๊ายังไม่ได้ไปลูก
ตรงน้ำนี่เหรอ ตรงน้ำนี้ใช่ไหม
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะเนี่ย นาดาบอกป๊าเจอเหล็กอีกลูกตรงนี้2ก้อน เดี๋ยวป๊าป๊าวางบล็อกให้ลูกขึ้นไปขุด
หนูเข้ามาในนี้ได้ละ
อ่ะโอเค มือขุดของเรานี่แบบระดับโลกเลยนะคะเก่งมาก
มา4 อันค่ะเพราะว่าค่ะมันมีเยอะเกินไปอ่ะ
ขุดให้หมดเลยค่ะเพราะว่าเหล็กคือของสำคัญ
มันมีเยอะมากหนูขุดไม่ไหวอ่ะมันสูงเกินไปมันสูงถึงนู่นเลย
ก็บอกว่าต่อบอกให้หลบน้องก่อน อ่ะโอเค
หนูก็ยิงขึ้นไม่ได้
อ่ะมาทำให้แล้ว
มันแบบยากมากหนูเข้ามาในนี้ได้
ค่ะ เอามาให้หมดเลยค่ะเหล็กมันคือของสำคัญมากถ้าขึ้นไปป๊าป๊าจะทำชุดเกราะเหล็กทั้งตัวให้ลูกเลยนะ
แล้วของป๊าป๊า
ไม่เป็นไรป๊าป๊ารอได้ป๊าป๊าให้ลูกก่อน อ่ะเราสำรวจข้างในต่อดีไหมนาดาหนูมีก้อนหินไหมคะขอก้อนหินให้ป๊าป๊าหน่อยได้ไหมลูก
ไม่มีค่ะ
โอเคไม่เป็นไร
มีค่ะมีเยอะมากเลย
อ่ะ โอเคขอก้อนหินให้ป๊าป๊าหน่อยป๊าป๊าจะกั้นน้ำให้มันเดินง่ายๆเนี่ยตรงเนี้ยแบบว่า ป๊าป๊าอยากจะให้น้ำมันไม่ไหลอ่ะต้องทำยังไงคะ
ป๊าป๊า มันมีลูกด้วยมันน่ารักมากเลย
ตัวอะไรลูก
เนี่ยมันมีลูกอะเนี่ยตัวนี้มันมีลูก
อ๋อเอ็กซ์ลอตเหรอคะ
มันมีลูกเอสลอดด้วย
<laughs> อย่าทำร้ายมันนะลูกนาดาเจอเหล็กอีกแล้วข้างน้ำตกค่ะ
แบบ มันน่าจะทุบไม่ได้
ทำไมอะลูก
น้ำมันจะพัดปลิวไปก่อน
นี่วะทำให้
ไปไหน
อ่ะ หนูขึ้นไปยืนทุบได้เลย
หนูช้าเกินไป
อ่ะ
โอ้
หมดยังคะ
หมดแล้วค่ะ
โอเค
โอ้ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยขอบคุณ ได้ค่ะ หนูอยากกลับบ้านแล้วอะ
ฮะแต่ว่าข้างในมันยังมีที่ให้เรารอการผจญภัยของพวกเราอยู่เลยนะคะ
กลับบ้าน
เนี่ย ด้านในนี้เรายังไม่ได้เข้าไปเลยลูก เดี๋ยวป๊าป๊าทำบันไดขึ้นให้
ได้
เนี่ย ขึ้นมาในเนี้ย
โอ้ โอ้ใช่ โอ้น้ำ
อ้ายน้ำไหลออกมา
มีบล็อกมันมีบล็อกมันมีบล็อก
โอเค นี่ค่ะ มีทางขึ้นแล้วลูก ว้าว มันคือถ้ำแบบว่าใหญ่มาก ทางเข้าไปข้างในกว้างกว้างมากๆเลยอ่ะ มาเราเดินเข้าไปดูกัน
ว่าค่ะ
ค่ะ
ไม่กว้างเลยทางตัน
ฮะ
ทางตัน
ไม่ได้ตันลูกนี่ไง มีทางไปต่อค่ะ เราต้องเอาหินทำเป็นทางขึ้น เนี่ยลูก อ่ะว่าทำทางขึ้นได้แล้ว หนูไม่ต้องเคาะ อ่ะป๊าป๊าเพิ่งวางไปหนูเคาะทำไมอะคะ อ้าวขึ้นไป ใช่
ทำไมคะหนูขอวางไฟได้ไหม
ไฟหมดแล้วเหลืออันสุดท้ายอ่ะ อ้าว
หนูจะเล็ก
โอเค จัดการเลยค่ะ
เจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็ก
นาดา มีข่าวหลายจะบอก
อะไร
ไฟหมดค่ะ อ๋อ แต่ว่าลัชเคฟมันก็สุดแค่ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
มันเป็นทางตันแล้วนี่
แล้วก็กลับบ้านกันเถอะ
โอเค งั้นกลับบ้านกัน ไว้เดี๋ยวเราค่อยลงมาจับเจ้าเอ็กซ์ลอตตัวนี้ไปเลี้ยงนะคะ
โอเคค่ะ
ป๊าป๊าตักน้ำใส่ bucket พร้อมแล้ว เอ หรือว่าจะให้ป๊าป๊าตักเจ้าเอ็กซ์ลอตไปเลยดีนะ
ตักไปเลย ตักได้เพราะว่ามันมีแบบว่ามีที่ตักเนี่ย ที่ตักมันก็ตักเอสลัดได้
ตักไม่ได้อะลูก เนี่ยมันไม่ให้ป๊าป๊าตักอะ
หนูเก็บของกินมา2 อันคือปลา2 อัน เอาไว้กินให้ป๊าป๊ากิน
เอ้ยป๊าป๊าจับได้แล้ว
ป๊าป๊าแล้วหนูด้วยแล้วหนู
เอ็กซ์ลอตสีชมพู
สีโป้หนูพอดีเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปทำที่สำหรับเลี้ยงเอ็กซ์ลอตกัน
ป๊าป๊าคะ หนูมีอาหาร2 อันคือ
อะไรคะ
ปลา
โอเค แจ๋วเลย
เดี๋ยวกลับบ้านเราเอาไปกิน
มีทองแดงตรงนี้อีก 3-4 อันเอาไหมอ่ะ
เอาค่ะ
เอ้ยแต่ว่ามันขุดยากลูกน้ำตกมันไหล
กลับบ้านกันเถอะ
ใช่ไปทางกลับบ้านอยู่ทางนี้ค่ะตามป๊าป๊ามา อ๋อดาด้าป๊าป๊านึกออกแล้ว มันมี lush cave อีกชั้นหนึ่งชั้นเนี้ยที่เรายังไม่ได้ไปสำรวจกันแต่ว่ารอบหน้าก็ได้ รอบนี้เราได้ของเยอะแล้ว เราขึ้นบ้านเอาไปเหล็กไปหลอมทำชุดเกราะกันก่อนแล้วค่อยลงมาใหม่แล้วก็เตรียมไฟด้วยนะ
จริงด้วย
อันนี้คือน้ำตกที่เราจะกลับบ้านนะคะ หนูก็แบบว่าขึ้นน้ำตกได้เลย
น้ำตกนี้เหรอ
ใช่
น้ำตกนี้เหรอ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะทำแบบว่าที่ล้อมไว้
น้ำตกนี้เหรอ
ใช่
ใบล้อมเดี๋ยวน้ำหาย
ไม่หายแล้วค่ะแบบว่าล้อมแค่รอบนอก
นี่ไงช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย
หนูจะได้เดินได้ง่ายๆโลกไม่งั้นน้ำมันก็จะแบบ
ช่วยหนูด้วย
เดินยากมาก โอเค ขึ้นได้เลยค่ะขึ้นไหวไหม
ไม่ไหว
กดกระโดดค้างแบบไม่ต้องกดเดินนะ ไหวป่ะขึ้นกดกดค้างก็เลยกดค้างไว้เลยโอเคเฮ้ยนาดาบอกว่าเห็นลูกลอยขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
ไม่ได้เลย
อย่าทำหล่นอย่าเดินอย่ากดเดิน
ก็หนูอาจจะ ป๊าป๊าเก็บของ เก็บของทั้งหมดที่หนูมี
โอเค
เก็บของทั้งหมดที่หนูมี หนูมีเนื้อซอมบี้ด้วยหนูฆ่าซอมบี้มาเอง
ค่ะ โอเคอันนี้มันคือคบเพลิง
เขาเป็นของป๊าป๊า
แล้วก็ดาบไม้ เดี๋ยวก่อนนะมีของที่ไม่สำคัญที่แบบว่าต้องทิ้ง หนูกดเกิดได้เลยลูก
หนูเกิดที่บ้าน หนูเกิดที่บ้านค่ะ
ค่ะ
หนูไม่ได้เกิดอยู่กับป๊าป๊า
ค่ะ
ป๊าป๊าจับเอ็กซ์ลามาแล้วใช่ไหมคะ
แล้วค่ะ
จับมาแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวหนูจะทำบ่อให้
โอเคค่ะว้ากลับบ้านแล้ว
เจ้าหมู
มี
เจ้าหมู เอาไปก่อน เอาไปก่อน เจ้าหมูเอาไปก่อนเอาไปก่อน ฉันไม่มีเวลาอยู่ด้วยนะ หนูไม่มีเวลาเลี้ยงหมูก็เลยไม่เลี้ยงอะ
โอเค บอกว่ากลับขึ้นมาได้แล้ว
ป๊าป๊าคะบ่อปลามันแคบนิดหน่อยนะหนูสร้างบ่อปลาให้เป็น
ค่ะหนูสร้างแบบ3x3แล้วเปล่าคะ
หนูสร้างแบบใหญ่ที่สุดในโลกอะ ใหญ่ที่สุดในโลกอะใหญ่กว่าเมืองเราอีกอะ
โอ้เยอะไป
หนูเอาใหญ่ไปถึงรัฐเชฟอะ
โอ้เยอะไปลูก นาดาเอ็กซ์ลอตมาแล้วค่ะบอกปลาพร้อมยังคะ
ยังไม่พร้อมค่ะหนูยังทำไม่เสร็จค่ะ
โอเคแต่ว่าลูกไม่ได้มีอุปกรณ์ขุดนี่ลูกขาดจอบใช่ไหม
หนูใช้มือได้
มันช้าบอกทำจอบให้
ไม่ต้อง
โอ้ยมีวัว ป๊าป๊าเอาวัวเข้าคอกเราก่อน
หนูเห็นหมูหนูไม่เอาไปเลี้ยงไม่มีหนูบอกว่าเจ้าหมูฉันไม่มีเวลาเลี้ยงฉันเลี้ยงหมูไม่เป็น <laughs> มันมีลูกไหมคะ
เอ ป๊าป๊าทำลูกวัวไหมอ่ะ ให้ทำไหม
ให้ค่ะ ป๊าป๊าอยากทำลูกตัวอะไรก็ทำได้ค่ะ
เนี่ยป๊าป๊าทำลูกวัวแล้วเกิดมาแล้วค่ะเจ้าลูกวัวตัวจิ๋ว
น่ารักอ่ะ
ฮ่า โอเค พ่อค้าอย่าขโมยวัวฉันนะฉันเพิ่งจะคลอดลูกวัวออกมานะ โอ้โหบ่อปลาเราใหญ่เกินแล้วป๊าป๊าจะแบบเพาะปลูกที่ไหนลูกป๊าป๊าไปตักน้ำมาตั้งใจว่าจะแบบปลูกพืชใกล้ๆบ้านเราจะได้ไม่ต้องลงไปที่ทะเล โอ้โหนะดา บ่อแล้วกว้างมากตอนนี้ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคะ
คืออะไร
ขึ้นไม่ได้ <laughs> อ่ะบอกว่าจะทำทางให้เราสามารถกระโดดขึ้นได้ตรงนี้แล้วกัน
งั้นเรา หนูก็มี
อ่ะ
ดินสองอัน
นี่นะคะ Nada อย่าทำทางขึ้นตรงริมตรงนั้นเพราะว่าเอ็กซ์ลอตถ้ามันเราปล่อยลงมาแล้วว่ามันจะสามารถขึ้นได้นี่ไว้
ป้าคะ
ขึ้น
มันเตี้ยกันไปแอสโนดขึ้นได้นะ
ก็2ชั้นไงมันขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว โอเคพร้อมหรือยังคะ
ว่าหนูขึ้นไปไม่ได้
พร้อมหรือยังป๊าป๊าจะปล่อยเอ็กซ์ลอตลงแล้วนะ
มันติดต้นไม้ ยังไม่พร้อมค่ะแต่ยังไม่พร้อมค่ะ หนูยังขึ้นไม่ได้เลยจะโดนเอสโนดกิน
มันติดต้นไม้ที่หัวหนูอะ พร้อมยัง
พร้อมไปไหน
พร้อมที่จะปล่อยเอ็กซ์ลอตลงบ่อเราไงคะ
พร้อม
พร้อมแล้วก็
ว่าแล้วบันไดนี้ไม่ต้องทุบหรอ
ไม่ต้องทุบค่ะป๊าป๊าจะปล่อยแล้วนะ
เอสลัดหลายตัวเลยค่ะหลายตัวเลยค่ะ
มีตัวเดียวลูก
ทำไม
อุ้ยแต่ว่าน้ำมันน้อยเกินไปไม่พอค่ะเอ็กซ์ลอตมันต้องอยู่ในน้ำเยอะเดี๋ยวป๊าป๊าลงไปตักน้ำที่ทะเลมา
ทะเลมันมีน้ำหรอ
ใช่ค่ะ
แต่บอกมันใหญ่นะมีเอสลัดแค่ตัวเดียว
ก็เดี๋ยวเราลงไปตักมาเพิ่มก็ได้
บนใน
โอ้โหนะดาพืชพันธุ์ธัญญาหารของเราโตหมดแล้วค่ะ น้ำมาแล้วค่ะน้ำมาแล้วค่ะ
น้ำมันเลวว่าเอสลัดกำลังจะขึ้นเอสลัดน่าจะ
มันขึ้นไม่ได้หรอกลูก เดี๋ยวก่อนนะมันต้องมีวิธีการทำบ่อน้ำ infinity ป๊าป๊าเคยดูมา นะดาป๊าป๊าเจอปลาโลมามาเที่ยวค่ะ เนี่ย
ไปมาเที่ยวได้ไง
ปลาโลมาเนี่ย
มาเที่ยวได้เหรอ
ใช่
ผักของเราโตมาแล้วแล้วก็ทุบใส่ผัก
เดี๋ยวจะเก็บเลยเหรอ
ใช่
อ่ะก็ได้
มีต้นหนึ่งที่ยังไม่โต
โอเค อ่ะ
มีต้นหนึ่งที่ยังไม่โต
เก็บผักกันค่ะ
มีต้นหนึ่งที่ยังไม่โตหนูยังไม่ถูก
โอเค
มันตกน้ำมันบินตกน้ำมันตกน้ำอะ มันตกน้ำ
อ่ะมันแบบว่าปลูกใหม่ลูกทุบไปแบบว่าเป็นคนปลูก อ้าวดินมันไอ้นี่เปลี่ยนสภาพอีกแล้วนั่นแหละค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าขุดแล้วก็ลูกก็ปลูกนะคะ
โยนให้หนูได้ไหม
โยนอะไรคะเมล็ดหรือว่าอุปกรณ์
เมล็ด
ได้ค่ะ
อุปกรณ์หนูจะทำหนูจะวางนี้เอง
ฮะ
หนูจะเอาอุปกรณ์
หนูขุดเป็นหรือเปล่าคราวที่แล้วลูกขุดไม่เป็นอ่ะ
เป็น ที่มาขึ้นบ้าน
โอเคเก่งขึ้นเยอะเลยนะคะอ้าวแล้วเมล็ดที่อยู่ในตัวลูกไปไหนหมดอ่ะ โยนเมล็ดมาให้ป๊าป๊าหน่อยหรือว่าจะปลูกเองก็ได้ปลูกเองเลยก็ได้หนู ค่ะ นี่โอ้โหเธอ ปลูกข้าวสาลีไปแล้วเหรอ เก่งมากเลยนะคะ อุ๊ยมืดแล้วลูกเร็วรีบปลูกรีบไป เมล็ดหมดแล้วยังลูก
ยังหมดแล้วค่ะ
อ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นก็รอรอบต่อไปที่มันโตเราก็มาเก็บเกี่ยวกันใหม่นะคะเอ้ย ตัวอะไรมาอีกอ่ะ
นี่ไง
มันมาจากไหนกันอีกอะคะ อ๋อพ่อค้า พ่อค้าพามาอีกแล้วแต่ว่าอันเนี้ยเชือกไม่ขาดรอดไปนะคะถ้าเชือกขาดแล้วก็เสร็จเราอีกใช่ไหมคะ แล้วตัวสีน้ำตาลน่ารักด้วยนะ อุ้ยนาดา มีซอมบี้อ่ะ กระดูก skeleton อ่ะแบบว่าเห็น นาดาอย่าเข้าไปใกล้มัน
ตรงไหนเราขอเข้าบ้านหน่อย เข้าบ้านไปอยู่ในบ้านเลย
skeleton อยู่ตรงนั้นบอกว่าจะกัด
กันไหม ถ้าว่าจะกันไม่ไหวป๊าบอกหนูนะ
เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้มันไม่มีไฟ skeleton มันเลยเกิด มันต้องปรับ
เจอตันชอบที่ที่มันไม่มีไฟ
ถ้าตรงไหนที่มันมีแสงไฟอ่ะจะไม่มีตัวอะไรเกิดลูกแต่ถ้าตรงไหนที่มันมืดอ่ะมันจะมีตัวสัตว์ประหลาดเกิด จึงเอาไปเลยจ้า เท่านี้มันก็มีพื้นที่ที่เป็นน้ำกับพื้นที่ที่เป็นแห้งๆแล้วนะแบบว่ามันน่าจะชอบแล้วนะคะ โอเคชอบไหมจ้าจุดหนอจุดหนูน้อย เดี๋ยวคืนนี้ป๊าป๊าจะเผาเหล็กทิ้งไว้ตื่นเช้ามามันจะได้เสร็จโอเคดึกแล้วนะอ่ะหนูนอนก่อนป๊าป๊ากดนอน Good night
คุณนายเห็นชื่อหนูไหมเห็นชื่อหนูไหม
เห็นดิคะ โอเค Good morning เหล็กเสร็จหรือยังเหล็กเสร็จ5อันแล้วนะดาวันเนี้ย ป๊าป๊าจะทำชุดเกราะให้หนู อรุณสวัสดิ์เจ้าสัตว์เลี้ยงทั้งหลายของฉัน ซอมบี้มาค่ะ ป๊าป๊าจัดการซอมบี้กลางวันแสกๆเดินออกมาได้ไงเนี่ยอุ้ยป๊าป๊าตก ป๊าป๊าตก อ้า
พี่มาลองตี
โอเค
เจ้าปลาตัวนี้มันแบบช่วยเก็บเลเวลอะ
เหรอคะ วันนี้ทำอะไรกันดีคะเช้าวันนี้น่าจะเป็นวันที่10 หรือเปล่าอ่ะ
หนูไม่รู้อะ หนูไม่รู้
ไม่รู้เหรอ งั้นเราลองเอาเรือไปสำรวจเกาะใหม่ๆกันดีไหมอ่ะ
เอาค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวป๊าไปหาเรือก่อนนะ
พวกสัตว์บ๊ายบายนะเดี๋ยวฉันป้าคะมีใครให้รออยู่หน้าบ้านค่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ
เชือกหลุดอีกแล้ว
ยังพ่อค้าอยู่ตรงนี้น่าจะยังไม่หลุดนะ
หลุดแล้ว
จริงเหรอ
จริง
แล้วมีเชือกตกอยู่ที่พื้นบ้างไหมคะ นี่ไงเจอแล้ว
หนูเจอแล้ว
ผมเจอเชือกแล้วค่ะเสร็จโจรอีกแล้วเจ้าพ่อค้าหนูเอาเชือกมาจากไหนอะคะลูก
หนูเจอ
เหรอคะอ่ะงั้นหนูจับตัวนี้เข้าบ้านเอ้ามีอีกตัวหนึ่ง2ตัวมันหลุด2ตัวเลยค่ะ
ป๊าป๊าก็ทำสิครับป๊าป๊าไม่เชื่อ
โอเคป๊าป๊าได้ตัวหนึ่งแล้ว
ไม่ได้ตัวหนึ่งอ่ะสีเดียวกันเลยอ่ะ
โอเค เอาเข้ารั้วของเรา
เสร็จแล้ว
เอ้าทำไมป๊าป๊าจูงมันไม่ได้อ๋อมันตามลูกอยู่โอเค
แต่ถูกทำไม
มันตามหนูอยู่นะได้เดี๋ยวก่อนนะไอ้พวกเนี้ยมันทำท่าจะออก มันทำท่าจะออกเดี๋ยวป๊าป๊า ถือข้าวสาลี โอเค นั่นนะคะหรือลูกเดินเข้ามาข้างในนะอ่ะเข้ามาเร็ว หนูเข้ามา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 
หนูเข้ามาแล้ว
หนูเข้าทางประตูสิลูกหนูเข้าทางไหนอะคะหนูไม่เข้าทางประตูพวกลามามันเข้าไม่ได้ โอเค เรียบร้อยค่ะอ่ะ ปิดรั้วแล้วถอดเชือกได้เดี๋ยวป๊าเอาเชือกไปเก็บให้
เชือกเลย
เฮ้ยขี่ได้เลยเหรออุ้ยแล้วมีมาลามาสี่ตัวสี่ตัวแบบน่ารักมากอะ
ป้าคะหนูครับของดีได้ค่ะ
อะไรคะ
ครับขนมปังได้แล้วเราหิวแล้วเราจะได้ไม่แบบปวดหิวไง
ดีเลยค่ะงั้นหนูค้าขนมปังมาเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะคะบอกว่าครับเรือสองลำนะจะไปเกาะใหม่ใช่ไหมคะเราไปสำรวจเกาะใหม่กันงั้นมาดูทางนี้ก่อนมาตามป๊าป๊ามาว่าทางนี้มีเกาะไหม
ใช่ อาต้องใช้เรือสองอันนะ
ป๊าป๊าสร้างเรือสองอันมาแล้วลูก ฝั่งนี้จะมีเกาะหรือเปล่านะนั่นไงนะดาป๊าป๊าเจอแล้วเกาะเล็กตรงนั้นลูกเห็นไหมนู่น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 เกาะจิ๋วอะมันเหมือนจะเจอซากปรักหักพังในน้ำด้วยนะดาแบบว่าที่สถานที่โบราณนะคะอยากไปดูกันไหม
เห็น อยาก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอยากไปดูกัน
หนูอยากไปดูที่โบราณที่สุดเลย
นั่นน่ะมันเหมือนมีสถานที่โบราณอยู่ในน้ำอ่ะลูก
ไปสถานที่โบราณกันไหม
ไปค่ะอ่ะ หนูเอาเรือไปหนึ่งลำ
โอ้หนูขึ้นไปหนูขึ้นเรือไม่ได้ ทางไหนคะป๊าป๊า
นี่เนี่ยป๊าป๊าเห็นตรงเนี้ยตามป๊าป๊ามาสิ มันใช่สถานที่โบราณหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ค่ะลูกตรงนี้ยังไม่ใช่ ค่ะไม่เป็นไรแต่ว่าเราไปเที่ยวเกาะนั้นกันเถอะนาดาป๊าป๊าเจอสิ่งของประหลาดที่มันเรืองแสงอยู่ใต้น้ำค่ะ
คืออะไร
เอ๊ะ เฮ้ยหรือว่าจะเป็นของที่เราตามหา สถานที่โบราณใต้น้ำไงลูก
ใช่ค่ะที่ป๊าป๊ามองเห็นหนูรู้
เราลงไปสำรวจกันไหมคะ
โอเคค่ะ
แต่ว่า ป๊าป๊าหายใจใต้น้ำไม่ไหวอ่ะ ลูกอยู่บนนี้ก่อนนะเดี๋ยวป๊าป๊าขอลงไปดูก่อนว่าอันตรายหรือเปล่า
ได้ค่ะ ได้
เอ้ยเมื่อกี้ป๊าป๊าเห็นที่ป๊าป๊าเห็นมันเป็นส่องแสงสว่างอ่ะอ้าว อยู่ไหนอ่ะ นี่ไง อุ้ยป๊าป๊าหายใจหมดลมหายใจแล้ว เอ้ยขอขึ้นมาหายใจก่อนนะเดี๋ยวป๊าลงไปดูใหม่ ฮึบ
ป๊าป๊าไม่ใช่นางเงือกนะ ป๊าป๊าลงไปเร็วๆป๊าป๊าต้องรีบเร็วๆไงคะ
ทำยังไงอะให้ลงเร็วขึ้นอะ
ป๊าป๊า
ลมหายใจจะหมด โอ้ยไม่ไหวขอขึ้นเรือก่อนหรือว่าณดาเราต้องใช้เทคนิค
อะไรคะ
หรือว่าเราจะใช้เทคนิค
ใช้ประตูไงคะ
ประตูไปเร็ว
แต่เมื่อกี้ที่หนูตายหนูมีประตูสองอันนะ
ป๊าป๊าเก็บมาให้แล้ว ป๊าป๊าเก็บมาให้แล้วอะประตูสองอันเมื่อกี้
ไปกันไหม ไปกันไหม
ไปขึ้นกลับบ้านเราก่อนกลับบ้านเราก่อน
โอเค
ไปเอาประตูมา
ในบ้านเราอะ
ตามป๊าป๊ามาเลยค่ะณดาตื่นได้แล้วค่ะ
ตื่นแล้วค่ะ
โอเค เราก็จะเอาประตูไปใช่ไหมคะ
ใช่แต่ประตูมีแค่สองอันเองนะ
ไม่เป็นไรใช้อันเดียวก็พอใช้อันเดียวก็ได้
หนูป๊าป๊าคะหนูขึ้นกับป๊าป๊าได้
ฮะ
หนูขึ้นกับป๊าป๊าได้
อ้าว
หนูอยู่ข้างหลังป๊าป๊า
โอเคแล้วเมื่อวานหนูบอกว่าเรือขึ้นได้คนละลำ ไป
หนูอยู่ข้างหลังป๊าป๊าดีจังเลย
ป๊าพาไปซิ่ง
ป๊าป๊า
ที่
หนูอยู่ข้างหลังป๊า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 ดูหนู
ป๊าป๊าหันกลับไปมองไม่ได้อะลูก
ป๊าป๊าดูในจอหนู
โอเคค่ะ นั่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วป๊าป๊าเจอแล้ว ซากโบราณ ป๊าป๊าต้องลงไปข้างล่างวางประตูแล้วก็เปิดประตูใช่ไหมคะ อ่ะป๊าป๊าไปละดึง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 
ป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ
ลงน้ำมาแล้วค่ะ
หนูก็ลงไปด้วย ลงไปด้วย ป๊าป๊าวางประตู ลงไปอย่างไร ลงไวไหมคะหนู ไม่ต้องใช้ประตู
ลงยังไงอ่ะลงให้ไวอ่ะ
หนูไม่ต้องใช้ประตูแล้ว
ป๊าป๊าจะตายแล้ว
หนูก็จะตายเหมือนกัน
อ่ะเปิด ป๊าป๊าตาย
ป๊าป๊า หนูก็เกือบจะตายแล้ว
ขึ้นไปหายใจก่อนลูกขึ้นไปหายใจก่อน หนูรอป๊าป๊าที่นี่นะคะเดี๋ยวป๊าป๊าไปเกิดแล้วป๊าป๊ารีบมาลูกรอบนเรือนะลูก
หนูเก็บของให้ป๊าป๊าไม่ไหวอะของป๊าป๊าเยอะเกินไป
โอเคป๊าป๊าเก็บเองลูกรอบนเรือแต่เมื่อกี้ป๊าป๊าเปิดประตูแล้วว่าในประตูแบบว่าน้ำยังเข้าอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่เข้าแล้ว
ป๊าป๊าเปิดประตูไงครับแล้วน้ำก็จะเข้ามาได้แล้วก็หายใจ
เขาต้องเปิดประตูเพื่อให้น้ำมันเป็นช่องว่างไม่ใช่เหรอโอ้โหของลอยเต็มน้ำไปหมด ป๊าป๊าเก็บของก่อน
บ้าเก็บจากบนเรือได้เหรอ
ได้ค่ะ โอ้โหสมบัติในศพป๊าป๊าแบบมีแต่อะไรเนี่ย
ป๊าป๊ากลับมาหาสูตรตัวเองเหรอ
ใช่ โอเคนาดาเดี๋ยวป๊าป๊าจะลองลงน้ำไปดูที่ประตูนะคะว่าประตูมันสามารถ เข้าไปอยู่ได้ยังอ่ะ
โอเคโอเค
รออยู่ป๊าป๊าอยู่ที่นี่นะ
โอเคโอเค หนูยักหน้าได้ด้วยหนูยักหน้ายังไง
โอเค เอ้ยมีสัตว์ประหลาดใต้น้ำ
มันเป็นพระราชาของสัตว์ประหลาด
ฮะใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไงอ่ะป๊าป๊าเสียเลือดแล้วอ่ะ เอ้ยป๊าป๊าเจ็บแล้วนะตามมาเร็ว
สแกน
มันโจมตีเราบนเรือได้ค่ะ ป๊าป๊าเกือบตุยอ่ะ ทำไงดีอ่ะเราไม่สามารถลงไปได้เพราะว่าเราไม่มีชุดเกราะอ่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนขอป๊าป๊าพิสูจน์สมมุติฐานเรื่องประตูก่อนค่ะว่าประตูมันสามารถเปิดให้อยู่ในน้ำได้จริงไหมอ่ะป๊าป๊าจะเปิดที่น้ำตื้นๆนี่ค่ะ
หนูอยู่คนเดียวหนูไม่เห็นใคร
ไม่ได้อะค่ะประตูนี้มันกั้นน้ำไม่ได้อะลูก
หนูอยู่คนเดียวหนูมองไม่เห็นใครเลย
ประตูนี้มันกั้นน้ำไม่ได้อะนะ
หนูอยู่คนเดียวหนูมองไม่เห็นใครเลย
ไหนลูกอยู่ไหนอะ ลูกไม่ได้ตามป๊าป๊ามาหรอ
ลืม
เอาหนูอยู่ไหนอันนี้ไงป๊าเจอแล้วมาตามชื่อป๊ามาลูก
หนูชื่อป๊าป๊า
อยู่ป๊าป๊าอยู่ข้างหลังลูก
อ๋อ
เนี่ยป๊าป๊าว่ายมาข้างหน้า
อ๋อ
แล้วล่ะค่ะ
ป๊าป๊า หนูขอขึ้น
ป๊าป๊าทดสอบแล้วประตูนี้มันใช้ไม่ได้หรือว่ามันต้องเป็นประตูอื่นนะ
ป๊าป๊าคะหนูขอขึ้นหลังป๊าป๊าได้ไหม
ได้ค่ะมาสิ
หนูขอขึ้นหน้าป๊าป๊า
ได้ค่ะมาสิ
ขึ้นหน้าป๊าป๊าแล้วป๊าป๊า
อ่ะป๊าป๊ามาลำหลูแล้วหลูพาย เก็บเรือไปด้วยขอเก็บเรือไปด้วย
โอ้เดี๋ยว ได้
ได้เรากลับบ้านกันก่อนเถอะคืนนี้ใกล้มืดแล้วฝนตก
ดูหนูว่าย
ค่ะ ป๊าป๊าให้ลูกเป็นคนพายเรือ มีเหล็กแล้วพรุ่งนี้ป๊าป๊าจะทำชุดเกราะให้แต่เช้าเลยนะลูก
นี่ค่ะ
โอเคแต่ว่าตอนนี้มันชั่วโมงกว่าแล้วค่ะณดาได้เวลาที่เราจะต้องพักไว้ต่อกันที่ EP ต่อไปนะคะให้ณดากลับไปคลิปหน่อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ